ยอกระเลิงบ้านบง ดงมะกอป่าธรรมชาติ ใสสะอาดน้ำสร้างซำ สูงค่าล้ำต้นยางใหญ่ดอนปู่ตา ปลาหลากหลายห้วยกุเตา ข้าวปลอดสารสวนเกษตร เขตอภัยทานวัดโพสีแก้ว สวัสดีครับ ผมนายสำลีมุงทิสาร ผู้ใหญ่บ้านบ้านบงหมู่ที่ 8 ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร
ดำเนินโครงการ 9/10 ปฏิบัติบูชาสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อพัฒนาดังนี้ ด้านความพอประมาณ มีครัวเรือนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินแนวทางในการดำเนินชีวิต นายศรีสวัสดิ์ ชัยตะวงศ์ ดำเนินโครงการ ในพื้นที่ 3 ไร่ มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคภายในครัวเรือน เหลือจากการบริโภคก็จำหน่ายให้คนในชุมชน
ด้วยปฏิบัติบูชา ทำหน้าที่ให้ดีเถิดลูกทุกคน ผิดเมื่อวาน แก้วันนี้ สิ่งดีๆ วันพรุ่งนี้ก็จะเกิดผล ฟังคำพ่อสอนใจ เก็บเอาไว้สอนตน ลูกที่ดีทุกคนควรกระทำ แค่เราฟังคำพ่อสอน มองตามรอยพ่อสร้าง ช่วยกันคิด ช่วยกันทำให้ดีขึ้นมา บอกให้พ่อรู้ว่ารัก ด้วยปฏิบัติบูชา ทำหน้าที่ให้ดีเถิดลูกทุกคน ผิดเมื่อวา
นางวาสนา ชัยตะวงศ์ ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคภายในครัวเรือน มีป่าชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารให้กับคนในชุมชนและชุมชนข้างเคียง คนในชุมชนสามารถเข้ามาหาอาหารที่มีในป่าแห่งนี้ได้แก่ หน่อไม้ ไข่มดแดง เห็ด ที่เกิดตามฤดูกาลต่างๆ และสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและชุมชนข้างเคียง
พ่อคอยสอน พ่อคอยสั่ง เด็กตัวเล็กๆไม่ค่อยฟังไม่เคยเข้าใจ ชอบดื้อรั้นซุกซน ฝ่าฝืนเพราะเยาว์
จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่สมควรมาดูคือต้นยางนาใหญ่9 คนโอบ ทั้งสูงทั้งใหญ่ยืนตระหง่านในดอนปู่ตา
ความผิดพลั้งดังครูให้ตระหนัก เกิดปัญหามากมายแก้ไขยิ่งลำบากวันนี้จึงประจักษ์แก่สายตา แค่เราฟังคำพ่อสอน
มีแหล่งกองทุนต่างๆ เช่น กองทุนหมู่บ้าน ฉางข้าวชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาแหล่งอาหารขาดแคลนในชุมชน มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีสมาชิก 192 ราย มีเงิน 1,121,000 บาทถ้วน มีการบริหารจัดการขยะที่มีพิษ เป็นที่เป็นทาง และชุมชนมีการคัดแยกขยะ จากครัวเรือนของตนเอง มีถังขยะเปียกในการจัดการขยะในชุมชน มีการใช้พลังงานทดแทน เช่นการเผาถ่านจากเตา
เผามื้อนี้มื้ออื่นได้ใช้
200 ลิตร
มื้ออื่นตอนเช้าจบเลยครับ
มีกลุ่มทอผ้าที่สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน มีการเลี้ยงไก่ไข่ไว้บริโภคภายในชุมชน
บอกให้พ่อรู้ว่ารัก ด้วยปฏิบัติบูชา ทำหน้าที่ให้ดี